สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ Benz Star Fat นะเดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปดูรถใหม่นะครับนั่นก็คือ Benz CLE ห้าสิบสาม ตัวล่าสุดเลยนะเพื่อนนะนี่เลย โหบอกเลยว่า เพื่อนๆผมนี่แบบไปจองกันเยอะมากเลยนะทุกคนนะคันนี้นะ CLE ห้าสิบสามนะวันนี้ผมได้มาเห็นคันจริงแล้วโอ้โหคันจริงคือหล่อมากโดยเฉพาะสีแดงนะคันนี้เป็นสีพิเศษด้วยอะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรามาติดตามในคลิปนะทุกคนว่าคันนี้มันมีความพิเศษยังไงแล้วก็มีหลายๆคนถามมาเยอะมากว่า ห้าสิบสาม กับตัว CLE สามร้อยอ่ะเขาต่างกันยังไงเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูนี่ โหแต่ชอบมากด้านหลังนี่คือแบบเป็นโป่งหกสิบสามเลยนะเนี่ยดูดิเห็นปะ โคตรหล่อเลยแล้วที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่ CLE ห้าสิบสามนะยังมี CLS ห้าสิบสามตัวล่าสุดด้วยนะเนี่ย คันนี้เป็นตัว Final Edition นั้นเพื่อน เนี่ยราคาไล่ๆกันเลยแล้วก็จะมี จี หกสิบสาม คันนี้จะเป็น Grand Edition นั้นเพื่อนนะทุกอย่างคือตัดทองหมดเลย ยี่สิบสาม ล้านนะทุกคน เดือดมากแล้วก็จะมี เอส แอล สี่สิบสาม คันนี้ก็หายากนะในบ้านเราเนี่ยหายากมาก เอส แอล สี่สิบสาม เนี่ย ดูสีซะก่อนเป็นไง หายากมากเนี่ยสีดำก็มีนะ CLE ห้าสิบสาม แล้วก็ จี แอล อี นี่คันนี้ตัวล่าสุดนะทุกคน CLE ห้าสิบสาม ซึ่งมันจะมีความพิเศษบอกเลยออปชันนี้คือแน่นมากไม่ว่าจะเป็นล้อที่ให้ตัว หกสิบสาม มาให้เบรก เอ เอ็ม จี มาซึ่งก่อนหน้านี้ จี แอล อี ไม่ให้มานะเพื่อนนะตัว ห้าสิบสาม จะต้องไปเพิ่มเงินนะ สำหรับใครที่แบบรอชมคลิปนี้ผมจัดให้แล้วนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เราไปรับชมตัว CLE ห้าสิบสามก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะว่าจะมีความพิเศษยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม Benz CLE ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี กันเลยครับผมไปหาทางพี่อ้ำเลยพี่อ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอ้ำนะครับ จาก Benz Star Fac ครับผม
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมารีวิว
ครับ
CLE ห้าสิบสาม ตัวล่าสุดหน่อยนะพี่อ้ำ
ได้ครับ ยินดีครับผม
อ่าได้เลย
โอเค
ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูนะว่า CLE ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี คันนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวผมถามพี่อ้ำนิดนึงอย่างตัว CLE ห้าสิบสาม คันนี้ต่างยังไงกับ CLE สามร้อยพี่อ้ำ
ครับ ก็หนึ่งเลยเนี่ยเขาเป็นโมเดลเดียวกันเนาะนะครับใน
ครับ
part ของตัวตัวถังนะครับแต่ความแตกต่างเนี่ยก็คือในส่วนด้านหน้าเนี่ยครับก่อนเลยก็คือตัวกระจังหน้านะครับเขาก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็จะได้ความดุดันความเท่แบบนี้เลยแล้วครับรวมถึงด้านบนของกระจังหน้าเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของโลโก้
ครับ
Affalterbach นะครับตัวนี้เป็นตัวแรก
ครับ
ที่ใส่เอาโลโก้ Affalterbach มานะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ครับ
part กันชนนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ตัว
ครับ
gloss นะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงไฮไลท์ของเขาเนี่ยตัวฝากระโปรงนะครับเป็น
ครับ ครับ
Power Dome นะครับแล้วก็มีตัวที่ระบาย
ครับ
Aerodynamic ด้วย
ครับ
นะครับ
ซึ่ง CLE สามร้อย ไม่มีแบบนี้เลย
ไม่มีแบบนี้ใช่ครับ
ไม่มีแบบนี้เลย
ครับผมใช่
อ่ะทุกคนผมพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้าอย่างกันชนด้านหน้าก็แตกต่างกันถูกไหมพี่อ้ำ
ใช่ครับกันชนด้านหน้าก็ดูเท่ดูดันนะครับมีโลโก้
อ่า ครับผม
เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับเป็นแผดเป็นเพจ
ครับ แต่ว่ากันชนหน้าก็อารมณ์คล้ายๆกับ ซี แอล เอส ห้าสิบสามถูกไหมพี่
ใช่ครับก็เป็น เอ่อ pattern เดียวกันนะครับผมใช่ใกล้เคียงกันเลยใช่ครับ
ครับผมใกล้เคียงกันเลยนะทุกคนนะใกล้เคียงกันเลย แล้วที่สำคัญคือไฟหน้า
ครับ
ตอนนี้คือได้เป็น digital light แล้วถูกไหมพี่อ่า
ใช่ครับไฟค่อนข้างอัจฉริยะแล้วก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ
ครับ ครับ มันมีความพิเศษไงพี่ไฟหน้า
ครับผม ก็เขาก็จะเป็นความสว่างที่ไกลขึ้นแล้วก็
ครับ
สามารถเป็นดิจิตอลเนี่ยก็คือ crop เป็นรูปคนเลยนะครับเป็นรูปสัตว์สิ่งของได้ละเอียดกว่าตัว
อ่าครับพี่ ครับ
multibeam นะครับ
อ๋อก็คือจะตัวล่าสุดแล้วถูกไหมพี่ตัวล่าสุดแล้ว
ใช่ ใช่ครับถูกต้องตัวล่าสุดที่อัจฉริยะสุดแล้วครับ
โอเคครับผม แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยเพื่อนๆซื้อไปคือแทบจะไม่ต้องไปเปลี่ยนแบบฝาซิ่งเลยทุกคนนะ คือเข้ามาเป็นฝาแบบนี้เลยโห
ใช่ครับเท่เลย ไม่ต้องแต่งอะไรทั้งสิ้นแล้ว
หล่อมากหล่อมาก แล้วต่อไปผมคุยเรื่องสีนิดนิดนึงพี่อำอย่าง
ใช่ครับ ครับ
ซี แอล อี ให้ฝามเขามีสีอะไรบ้างอะพี่
ทั้งหมดเราจะมีห้าสีด้วยกันนะครับหนึ่งคืออาถ้าอย่างคันนี้เลยก็คือสีแดงนะครับ
ห้าสีครับผม สีแดง
สีแดงตัวนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแล้วก็สีที่โดดเด่นอีกสีนึงก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับ
อ่าครับ สีน้ำเงิน
ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินเช่นกันนะครับแล้วก็เหลืออีกสามสีเนี่ยก็จะเป็นสีเทานมนะครับเป็นสีใหม่เหมือนกันสวยงามก็มีลูกค้าสนใจเยอะจองเยอะมากนะครับรวมถึงสีขาวสีดำนะครับเป็นสี
ครับ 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 ครับ
basic อยู่แล้วก็คือมีให้เลือกทั้งหมดห้าสีด้วยกันครับ
ครับ ครับ คือทุกสีไม่ต้องเพิ่มเงินเลย
ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยใช่ครับเล่น
อ่าแต่ว่าสีที่พิเศษหน่อยก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินถูกไหมพี่
สีแดงสีน้ำเงินใช่ครับแล้วก็สีเทานมนะครับ
โอเค สีเทานมอ่าโอเคครับผมประมาณนี้
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างว่าจะมีจุดไหนที่แตกต่างกว่า ซี แอล อี สามร้อย นั่นเพื่อน
ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็หนึ่งเลยคือตัวแม็กนะครับแม็กตัวนี้เป็นลายใหม่แต่ว่า
อ่า ครับผม
แม็กเนี้ยจะถูกใส่ในรุ่น อี คิว อี ห้าสิบสาม เช่นกันนะครับใช่ครับก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับผม
อ๋อ ครับครับครับ ครับผม
ครับ
ส่วนยางจะให้มาเป็น Michelin Pilot Sport เอส ห้า นะทุกคนนะโหเป็นยางใหม่ด้วยนะ
ใช่ ยังใหม่ด้วยใช่
ครับผม แล้วก็เป็นเบรก เอ็ม จี ก็คือติดมาจากโรงงานถูกไหมพี่
คาลิปเปอร์สีแดงเลยใช่ครับติดมาตรงโรงงานแบบนี้เลยนะครับ
ครับผม คือเพื่อนๆซื้อไปแทบจะไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยทุกคนนะ คือแบบมันหล่อมาจากโรงงานเลย แล้วก็สิ่งที่จะต่างหน้าคือตัวแก้มถูกไหมพี่
ใช่ตัวแก้มเขาก็ในส่วนเขาก็จะมีเพจขึ้นมานะครับตัวนี้
อ่าตัวแก้ม อ่าครับ
ก็คือเท่เหมือนมีตัวกอสขึ้นมานะสีดำแบบนี้แล้วก็ตัวเพจนะครับ
อ่าครับผม ครับ
ตัวนี้ก็จะมีเทอร์โบนะครับขึ้นมาเพจ
ครับผม เทอร์โบ โฟมิติกนะเพื่อนนะโอ้โห
ครับ
ซึ่ง ซี แอล อี สามร้อย ไม่มีนะคนนะ
ครับ
ครับผม ต่อไปถามเรื่องช่วงล่างนิดนึงพี่อามอย่างช่วงล่างคันนี้แตกต่างกว่า ซี แอล เอส ห้าสามไหมพี่
เอ่อ ซี เอส ห้าสิบสาม เขาจะเป็นช่วงล่างถุงลมนะครับแต่ส่วนนี้เราจะเป็นโช้คที่ไม่ใช่ถุงลมแล้วเราก็จะกลับมาใช้ในส่วนของ
อ่าครับพี่ ครับ
part โช้คไฟฟ้าปกตินะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็จะมีความหนึบความอะไรคือ
ครับ
เกาะถนนมากเหมือนกันครับผม
ครับซึ่งจะเสถียรกว่าถุงลมเนอะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอเค อย่างด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นตัดสีดำเลยนะทุกคนนะนี่
ต้อง อ่าใช่รวมถึงกอสตัวเอ่อตรงบริเวณขอบคิ้วประตูอะไรพวกนี้เราใส่สีดำทั้งหมดเพื่อให้มันเท่ให้มันดุดันนะครับ
อ๋อขอบคิ้ว ขอบคิ้วกระจก อ๋อตรงนี้ อ๋อ โอเค โอเคแล้วก็อย่างสเกิร์ตตรงนี้ก็จะดำนะพี่อันนี้
ครับผม ใช่ครับสเกิร์ตมาใส่สีดำนะครับ
โอเค แล้วก็นี่อันนี้จะเป็น
มันจะตัดกับสีแดงก็จะดูแบบดูเท่ไปอีกแบบนึง
ครับ เป็นแดงดำนะ
นะ
อันนี้จะเป็นล้อหลังนะเพื่อนนะ
ใช่
นี่ล้อหลัง
ใช่ล้อหลังครับ
โอ้โห ล้อหลังนี่คือใหญ่มากเลยนะ โดยเฉพาะโป่งนะทุกคนนี่ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวสามร้อยจะไม่ได้เป็นโป่งแบบนี้ถูกไหมพี่
ครับใช่ครับ
อ่า
ก็ตัวตีโป่งขึ้นมาก็คือมันจะดูเท่ขึ้นมาด้านหลังมันดูคันตูดใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ
นะครับดูดุดันมากขึ้นนะครับผม
ครับ อารมณ์เหมือนเราขับพวก อาร์ ซี หกสามเลยทุกคนนะเนาะ
อ่าใช่ถูกต้องเลยใช่ครับเพราะ
ใช่ใช่
ซีหกสาม เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย
ครับผมใช่มันหลังจะอ้วนๆอย่างนี้เลยทุกคน
นะครับจะ ใช่ครับ
โอ้โหแต่โหดมากเลยนะ
ใช่ครับผม
ครับผม อย่างด้านท้ายก็รู้สึกว่าจะแตกต่างกันหมดเลยถูกไหมพี่
ในส่วนของด้านท้ายก็ เป็นตัวด้านล่างเนี่ยก็คือกันชนล่างก็จะมีสีท่อออกมานะครับออกมาแล้วก็ในส่วนสีเป็น
ครับ อ่า
gloss เหมือนกัน
อ่าครับ
นะใส่ gloss ดำขึ้นมาแล้วก็สปอยเลอร์สีดำ
ครับ
นะครับที่มีขึ้นมาแบบนี้ให้ที่แตกต่างจากตัว
ครับ
ซี แอล อี สามร้อย
ครับนี่ทุกคนผมให้มาดู
นะครับผม
diffuser นะ เป็นทรงใหม่ด้วยนะเนี่ย นี่ซึ่งจะแตกต่างกว่า ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตัวนี้นะทุกคนเป็นสี Glossy Black เนาะแล้วก็จะเป็นท่อสีท่อแบบนี้เลย โอเค
ครับ
นี่แล้วก็จะมี ducktail ที่เพิ่มมาให้นะทุกคนนะ เป็นสีดำ
เพิ่มเติมนิดนึงเรื่องไฟท้ายของเขาเนี่ยก็คือ
อ่ะครับพี่
pattern ของไฟท้ายเขาจะได้มาเหมือนลักษณะของตัว จี แอล ซี Coupe นะครับตัวใหม่นะครับเหมือนกันนะครับ
อ่าอ่าครับครับ
pattern นี้ก็จะเป็นสองรุ่นนี้ที่ความแพ้ใกล้เคียงกันอยู่
อ๋อจะใกล้เคียงกันเลยถูกไหมพี่
นะครับ อ่าใช่ใช่ครับ
จะใกล้เคียงกันเลย โอเค
แต่ก็สวยงามเหมือนกัน
ครับผมอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูฝั่งภายในกันนิดนึงนะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่ ปึ๊บ นี่ อย่างภายในคือจะเป็นดำด้ายแดงถูกไหมพี่อ้ำ
ใช่ครับเป็นดำเดินด้ายแดงมีสีเดียวนะครับภายในนะครับ
อ๋อ คือไม่ว่าจะซื้อรถสีอะไรภายในก็จะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับภายในก็จะเป็นแบบนี้แต่ข้อในข้อแตกต่างของตัว จาก ซี แอล อี สามร้อยเนี่ยก็คือเบาะเนี่ยของ
ครับ
ซี แอล อี เขาอาจจะมีทั้งเบาะดำและเบาะแดงนะครับแต่ว่าจะเบาะคนละทรงกับตัว
อ๋อ
ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับเขาจะเป็นดำตัดแดงนะครับก็จะเท่อีกแบบนึงนะครับรวมถึงตัว
อ๋อ ครับ
trim นะครับตัวลายไม้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว
ครับ ครับ
Kevlar นะครับ Kevlar สีดำแบบนี้
อ่าครับ นี่นี่
ในส่วน ซี แอล อี สามร้อยเนี่ยเขาจะเป็นลายไม้เนาะลายไม้ลายใหม่
อ๋อครับครับ
นะครับจะต่างกันนะครับ
ถ้าตัวสามร้อยคือจะเป็นไม้ถูกไหมพี่อ่าครับ
รวม ใช่ครับแล้วก็รวมถึงตัวพวงมาลัยนะครับเขาจะมีปรับ
ครับผม
traction นะครับปรับเสียงท่อปรับอะไรพวกนี้ที่พวงมาลัยเลยสำหรับในตัว
ครับ อ่า
ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับ
อ่าสำหรับตัว ห้าสิบสาม ที่จะได้เป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี แบบมีโหมดขับขี่ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โอเค แล้วอย่างหน้าจออะไรเหมือนกันไหมพี่
หน้าจอเหมือนกันครับหน้าจอก็ยังมีเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของพวก
อ๋อเหมือนกันเลย
tracking race mode เนี่ยก็คือจะมาในรุ่น
ครับผม
ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับ
อ่า
สำหรับครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ อันนี้ โอ้โห รถใหม่เลยทุกคนนะ เบาะอะไรก็ไม่ได้แกะเลย แล้วก็ belt ทุกอย่างเป็นสีแดงนะ ด้านหลังเบาะทุกทุกอย่างคือเป็น Alcantara หมดเลย ประมาณนี้ทุกคนนะ ผมขอดูเครื่องได้ไหมพี่อ้ำนิดนึงอ่ะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดเปิดเครื่องให้ครับสักครู่
ได้ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ซี แอล อี ห้าสิบสาม นิดนึงนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หล่อมากสำหรับใครที่อยากจะมาดูคันจริงนะ ก็มาได้นะที่ Benz Star Fat นะเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องนิดนึงเนาะว่าจะเหมือน ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ที่หลายๆคนถามกันหรือเปล่านะอ่ะ เรามาดูเครื่อง
ตัวเครื่องนะครับ
เครื่องมันเครื่องเดียวกันเลยป่ะพี่
ตัวเครื่องเดียวกันใช่ครับ
เครื่องเดียวกันใช่ไหม แต่รู้สึกว่าเขาจะปรับจูนให้นิดนึงเนาะอ่า
ปรับจูนใหม่ใช่ครับปรับจูนมาใหม่นะครับเปลี่ยนตัวฝามาใหม่ให้เท่กว่าเดิมนะครับ
ครับ อ๋อ โอเค โอเคเออ
ดูมีขีดแดง
ใช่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 
ขึ้นมานะครับก็จริงก็จะเท่แล้วบวกถึงมีตัวคานกันตัวเครื่องยนต์ด้วยนะครับ
ครับผม อ่าครับ
ที่ใส่ขึ้นมาก็เพิ่มความดุดันความเท่นะครับ
อันนี้มันใช้ใช้เป็นเครื่องที่แบบ
รวม
one man one engine เลยไหมพี่ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ถ้า one man one engine เขาจะมีเพจตรงโลโก้นะครับตรงขอโทษครับจะมีเพจบริเวณตรงเครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีลายเซ็นนะครับ
อ๋อ ตรงเครื่องใช่ไหมอ่า อ๋อ
อ่านั้นจะเป็นลักษณะเครื่องหกสิบสามเป็นหลักนะครับ
อ่าอ่าครับ
ขึ้นไป
โอ้โอเค
นะครับผม
โอเค แต่ว่าก็จะมีคำหน้ามาให้นะทุกคนนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
โอเค
รวมถึงตัวนี้ก็คือเราจะได้แรงม้าที่มากขึ้นนะครับแรงม้าจากตัวตัว
อ่าครับ
ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เนี่ยที่มีสี่ร้อยสามสิบห้า
ครับ
แรงม้า
ครับ
คันนี้ก็จะได้เพิ่มอีก สิบนึงก็คือ สี่ร้อยสี่สิบห้า แรงม้า
ครับผม
นะครับแล้วก็แรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ
torque ครับ
เป็น ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับผม
อืมโอเค
แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเร็วขึ้น
ครับผม
นะครับสี่จุดสอง วินาที
อ่าครับ
นะครับถ้าเทียบกับตัว ซี แอล อี สามร้อยเนี่ยต่างกัน
ครับ
สอง วิเลย
อ่า ครับพี่
นะครับผม
ต่อไปอยากรู้แล้วพี่อ้ำถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจ
มา
ซี แอล อี ห้าสิบสาม คันนี้รอรถนานไหมพี่อ้ำ
เอ่อตอนนี้ก็จะมี ลายที่คนจองเยอะมากก็คือพวกรถที่เป็นเทานมนะครับสี
อ่าครับ
แดงสีน้ำเงินนะครับรวมถึงสีสีดำเนี่ยเรายังมีเร็วสุดนะครับ
ครับ ครับ
จะรับเดือนที่พฤศจิกายนนะครับนอกนั้นก็จะมาธันวามกราแล้วนะครับยังไงก็อยากให้รีบจองเพราะว่า
ขอไว้สุดสีดำ อ่าครับ ครับ
แคมเปญตอนนี้เราไม่มีนะครับแล้วก็ขายดีมากเพราะว่าราคาเราทำมาดีมากนะครับ
ราคาเน็ตเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอยู่ที่ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นครับผม
อ่าครับผมอ๋อ
ใช่ครับ
ห้าสองห้านั้นเพื่อนนะ ราคานี้เลยส่วนลดไม่มีแคมเปญไม่มี
ใช่ห้าสองห้าราคาดีแล้วครับราคาดีมากจริงๆถูกกว่า ซี เอส ห้าสาม
อ่าครับ
นะครับอยากให้มาชมคันจริงคือผมมาไป
ครับ
test รถมาแล้วนะที่สนามช้าง
ครับ ครับ
นะครับผมอยากให้ลองคือขับดีมาก
ครับ แตกต่างกว่า
ขับสนุกมาก
ห้าสามไหมพี่ ซี แอล เอ
ความแตกต่างของคันนี้ก็คือความดุดันครับเสียงซาวทุ้มกว่าขับสนุกกว่าขับมันกว่า
ครับ อ่าครับ ครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของ part การ balance รถเนี่ย
ครับ
ผมว่า ซี เอส อาจจะยังทำได้ดีกว่านะเพราะว่า ซี เอสฐานล้ออะไรมันยาวกว่า
อืม อ่า ใช่ใช่รถรถมันใหญ่กว่า
อาจจะมีตอนผมไปขับเนี่ยเป็นเป็นถนนเปียกเลยฝนตกหนักมาก
อ่าครับ ครับ
คือมันอาจจะมีความปัดปัดนิดนึงปัดท้ายนะครับแต่ส่วน
อ่า อ่า
ซี เอส จะนิ่งกว่านะครับที่ที่ข้อแตกต่างตรงนี้
อ๋อ ด้วย body เขาใหญ่กว่าด้วยดู
นะครับ ด้วยด้วย body ด้วยใช่ครับเพราะตูดเขาสั้นกว่า
อ่าครับ
ส่วนตัว ซี เอส ตูดเขายาวแล้วเขา
อ่าครับ
balance รถได้ดีกว่าสำหรับในถนนฝนลื่นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับผม
แต่ว่ามันก็น่าจะให้ความสนุกมากขึ้นเนาะพี่เนาะ ท้ายออกนิดๆเนาะ
ใช่สนุกมากคันนี้ขับมีแต่คนชอบ
อ่าครับ
ใครไปนักข่าวอะไรชอบหมดทุกคนถามผมถาม
ครับผม
feedback หมดว่าเขาบอกว่าคันนี้เป็นคันที่แบบคุยแต่คนอยากจะ test อยากจะลองเพราะไม่ได้สามารถ
อ่าครับ
test ได้ทุกคนนะครับเขาจะให้ดวงใครว่าใครจะได้ขับด้วยครับ
อ่าอ่า ครับผม
ใช่ครับ
รถมันใหม่มากทุกคน
ใช่ครับ
แต่น่าขับมากนะเซล
ใช่ใช่ครับ
อี ห้าสาม แล้วเพื่อนอ่ะเดี๋ยวพี่อำฝากช่องทางไงต่อแล้วก็ฝากโชว์รูมหน่อยพี่
ครับก็ ยังไงก็ติดต่อที่ Benz Star Fac นะครับมีรถให้ชมทุกวันจอดทุกเกือบทุกสีนะครับอยู่บริเวณดินแดงนะครับโชว์รูมอยู่ที่ดินแดงติดต่อที่อ้ำก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก ห้า หก ห้า สี่ เก้าครับผม
โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับพี่อำขอบคุณมากครับนี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดูแล้ว
ครับ ครับ
ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับเป็นไง
ครับ
สีแดงด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาดูคันจริงก็มาได้นะที่ Benz Star Fat นั้นเพื่อนนะ
เนี่ย
หรือว่าจะมาจองก่อนก็ได้มีสีแดง
ใช่ครับ
สีน้ำเงิน สีเทานมขาวดำนั้นเพื่อนนะมีห้าสีให้เลือกนะ
ใช่ แต่บางวันอาจจะมีสีสลับกันบ้างเพราะว่าอาจจะส่งมอบไปเพราะว่ารถส่วนใหญ่เป็นรถส่งมอบหมดเลยครับ
อ่า อ่าครับผมนี่สำหรับใครอยากมาดูคันจริงก็มาดูได้คันจริงคือสวยมากนั้นเพื่อนนะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ที่ Benz Star Fat เขาก็มีนี่นะทุกคน ซี แอล เอส ให้สามตัวล่าสุดแล้วก็คือตัว Final Edition นั้นเพื่อนนะ
เพิ่มเติม
อ่ะได้นิดนึงพี่อ่ะ
อยากเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เรามีตัว จี แอล อี ห้าสาม มาแล้วครับ อยู่ด้านนู้นตัวใหม่
อ่า ครับผมอันนิดนึงนี่นี่ซึ่งความพิเศษคือมันได้ล้อหกสามทุกคนนี่ผมไม่ดูนะนี่นี่นี่ใครที่ขับก่อนหน้านี้เราจะไม่ได้ล้อลายนี้นะเพื่อนนี่ผมไปดู
สีดำแบบดุมาก
ใช่นี่อันนี้คืออันนี้คือเป็นล้อหกสามนะทุกคนนะ
มันโคตรดุเลยเท่มาก เออได้ได้ล้อตัว
เนี่ยล้อหกสาม
จี หกสาม ด้วย
ใช่แล้วก็ที่ผมสังเกตคือด้านหลังโลโก้ จี แอล อี นี่ทุกคนผมไปดู จะได้เป็นโลโก้แดงแล้วนะนี่ก่อนหน้านี้คือไม่มีนะเพื่อน แล้วก็อีกหนึ่งอย่างผมลืมพูดถึงคือเราจะได้เบรก เอ เอ็ม จี ทุกคนเนี่ย ปกติก่อนหน้านี้คือไม่ให้นะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้คือเขาให้มาแล้วเนี่ยโหแค่เซตนี้ผมบอกเลยก็ก็หลายหลายบาทนะทุกคนนะ ให้ดู ตอนนี้ราคายังเท่าไหร่นะพี่พี่อ้ำ
ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทครับ ราคาดีมากด้วย
อ่าครับห้าแปดนะเพื่อน
เพราะตอนที่เป็นตัว จี แอล อี ห้าสิบสาม ก่อน facelift อะราคาหกล้านสองแสนสองหมื่นบาท
อ่าครับพี่
ตัวนี้เปิดเปิดตัวมาห้าล้านแปดแสนห้าหมื่นบาท
อืม
แล้วออปชั่นดีกว่ามากนะครับรับรองเลยตัวนี้แนะนำ
ถูกกว่า อ่า ถูกกว่าด้วยทุกคน
แล้วพวกอัตราเร่งอะไรพวกนี้ดีกว่ามากด้วย
อ่าครับผมมันเครื่องตัวเดียวกับ ซี แอล เอส เนอะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับ แต่ว่าเขาถูกปรับจูนในส่วนของการใส่ไฟฟ้าไฮบริดเข้ามาด้วยนะครับ
ใช่ไหม อ่า
ตัวนี้มีไฮบริดเข้ามา แต่ว่ารถ test ยังไม่มี เดี๋ยวต้องรอนิดนึงครับผม
อ่าครับ โอเคได้เลยอย่างคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะทุกคนนะเนี่ย
ครับ
ซี แอล อี ห้าสาม สีดำคันนี้ใครชอบดุๆก็นี่เลยสีดำนะเพื่อนนะหรือว่าจะเป็น เอส แอล ซี สี่สิบสาม ก็มีนะทุกคนนะอันนี้ก็หายากมากๆเลยนะในไทยแล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้ผมคิดว่าน่าจะหายากมาก เป็น จี หกสิบสาม ซึ่งไม่ใช่ จี หกสิบสาม ธรรมดานะคันนี้คือเป็น จี หกสิบสาม Grand Edition นะทุกคนนะทุกอย่างคือจะตัดทองหมดเลยนี่ปกติเราไม่เคยเห็นนะตัวหกสิบสามแบบนี้นะนี่เป็นไง สำหรับใครที่จะชอบก็สามารถเข้ามาได้นะที่ Benz Star Fat นะเพื่อน ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ถ่ายรถอะไรก็กดติดตามด้วยหรือว่าใครที่อยากให้รีวิวตัว ซี แอล เอส ให้สาม Final Edition ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow, it makes a round sound.